Samiebi ภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากั้งจักจั่น คนยุโรปนะครับจะเรียกมันว่ากุ้งรองเท้าแตะหน้าตามันก็เหมือนรองเท้าแตะ มูลค่าต่อกิโลมันค่อนข้างแพงเลยถ้าราคาขายเลยนะผมมองว่าอยู่ สี่ถึงห้าพัน เยน
กิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่ ดูยังไงก็กุ้งมังกร เชียร์ ไป อืม เนื้อดี โอ้ย มาอีกแล้วครับของแปลกใครที่เป็นสาวกกุ้งสาวกปูสาวก ล็อบสเตอร์ ตัวนี้ห้ามพลาดตัวนี้คืออะไรครับพี่ออฟครับ
ภาษาญี่ปุ่น SAMIEBI แปลว่ากั้งจักจั่นซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบตรงๆมันคือกุ้ง ล็อบสเตอร์ ชนิดหนึ่ง คนยุโรปจะเรียกมันว่ากุ้งรองเท้าแตะหน้าตามันก็เหมือนรองเท้าแตะข้างใต้มียี่ห้อนะ
เหรอ
เออลองพลิกดู
เฮ้ย กีโต้ไม่ใช่ แล้วทำไมเราวันนี้เราถึงเรียกมันว่ากั้งล่ะพี่เพราะว่าอาดูเผินๆเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยนี่คือ ล็อบสเตอร์ นี่คือกุ้ง
จุดเริ่มต้นของคำว่ากั้งเนี่ยมันน่าจะมาจากกั้งกระดานซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวกั้งกระดานก็จัดเป็นกุ้ง
อ่ะตัวนี้
ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่จะเจอแถวแปซิฟิกกับอินโดแปซิฟิกแล้วก็มหาสมุทรอินเดียไม่ได้เจอน้ำลึกมากเจออยู่ในแนวหินแนวปะการัง ตัวนี้มาจากระนองซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะมาจากพม่าปกติแล้วถ้าเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นหน้าตาจะคล้ายๆกันแต่ว่าลายจะไม่เหมือนกันที่คิวชูลงมาจะมีพบเรื่อยๆตัวโอกินาวาก็มีนะครับแต่ไม่เยอะมากแต่ถ้ามาที่คันโตแล้วเนี่ยหรือทางโตเกียวทางเหนือเนี่ยจะไม่มีเพราะว่าตัวนั้นเป็นกระแสน้ำเย็นละตัวนี้จะอยู่ในเขตกระแสน้ำอุ่นมูลค่าต่อกิโลมันค่อนข้างแพงเลยถ้าราคาขายเลยนะผมมองว่าอยู่ สี่ถึงห้าพัน เยน
ต่อกิโล โอ้โห
ใช่
กิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
นี่คือ สี่ห้าพัน เยนนี่คือซื้อขายกันอยู่ที่ญี่ปุ่น
ถ้านำเข้ามาในไทย
ถ้ามาไทยก็คูณสองถึงสามเท่า
อ่า ซึ่งนี่คือปกตินะ ปกติ แต่ตัวนี้มาจากระนอง ซึ่งตัวนี้ราคาซื้อขายกันแพงไหมพี่ในเมืองไทยเรา
ตัวนี้ผมได้มา สองพันห้าร้อย ก็ถือว่ามีราคาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าสั่งของญี่ปุ่นแพงกว่านี้แน่นอน
เจอบ่อยไหมพี่
เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของกฎหมายประมงมันไม่ได้เข้มงวดมากก็เลยมีขึ้นบ้างแต่ปัจจุบันน้อยมากแล้วในอดีตนะครับเขามักจะเอาพวกนี้ไปทำเป็นสตาฟแล้วแขวนติดฝาผนังเป็นสัตว์สตาฟกับกุ้งมังกรเจ็ดสีอะไรอย่างนี้
อ่า ถ้าใครเป็นสายไปภูเก็ตเนาะ
ใช
กุ้ง่มังกรเจ็ดสีอะไรเขาจะมีขายเป็นของฝากเลยบางที่
ใช
ซึ่งราคานี่หลักพันเลยนะ
่ ตัวเนี้ยผมเคยเห็นของที่เขาเป็นของฝากนะครับ
ครับ
ขายกันอยู่เป็นเหมือนกับตัวสตาฟที่เป็นกรอบรูปเนี่ยขายอยู่กรอบหกถึงแปดพัน
แค่เปลือกเลยนะ
ใช่
หกถึงแปดพัน
ใช่ ยิ่งตอนนี้นะ ยิ่งแพงเพราะว่ามันไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาควบคุมในพื้นที่แล้วก็นานๆทีจะหลุดออกมาให้นอกเขตทำให้ถูกจับได้
ผมถามนิดนึงคำว่าควบคุมเนี่ยพี่เอาเรื่องกฎหมายกันนิดนึงมันคืออะไรพี่คำว่าควบคุม
อ่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในเขตแนวปะการังเขตกองหินนะครับที่อยู่อาศัยเขาซึ่งแนวเขตพวกนี้มักจะอยู่ใกล้เกาะปกติแล้วเรือที่เขาเป็นเรืออวนลากหรืออะไรพวกนี้เขาจะไม่สามารถลากเข้าใกล้บริเวณเกาะได้
ครับ ก็คือห้ามมาจับในโซนของปะการังแหละพูดง่ายๆ
ใช่ส่วนมากที่จะได้ก็คือพวกชาวประมงพื้นบ้านชาวราวัยชุมชนอุรักละโวยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาจะดำเก็บของพวกนี้เหมือนพวกอามะซังของญี่ปุ่นซึ่ง ก็น้อยลงเดี๋ยวนี้ ชาติพันธุ์น้อยครับที่จะทำอาชีพประมงส่วนใหญ่ก็ขึ้นฝั่งแล้วก็หาอย่างอื่นทำกันหมดแล้ว
ผมถามเป็นความรู้ให้คนดูนิดนึงสมมุติวันเนี้ยคนไปดำน้ำเนาะปะการังอาจจะน้ำตื้นอะไรเงี้ยแล้วเจอเขาจับขึ้นมากินได้ไหม
ต้องดูว่าอยู่ในเขต คุ้มครองหรือเปล่าถ้าเป็นเขตอ่าเขาเรียกอุทยานแห่งชาติ
ครับ
คุณหยิบหอยขึ้นมาหนึ่งตัวคุณก็ถูกจับแล้ว
อะไรก็ได้ หอยอะไรก็โดนหมด
หอยเม่นตักขึ้นมาหนึ่งตัวหรือปลาดาวธรรมดาอะไรก็ตามคุณจับจากในเขตอนุรักษ์แค่ชิ้นเดียวคุณก็ผิดกฎหมายแล้วครับ ช่วงใบไม้ร่วงเนี่ยมันเป็นฤดูกาลของอิเซเอบิอยู่แล้วซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เป็นสัตว์ที่มีทั้งปีแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าพอมันเข้าฤดูกาลกินกุ้งมังกร
อ่า อ่า
มันก็เลยถูกเอามาขายมากขึ้นนอกจากอีเซเรามีตัวนี้ด้วยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นทางเลือก
มาดูรายละเอียดเขากันบ้างไหมพี่ว่าจุดที่มันแตกต่างมันมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะผิวสัมผัสเลยทุกคนมันมีความเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่นิดๆใช่ไหมเออมันเหมือนเป็นขนเลยสักอย่าง
มันมีขนครับ มันเป็นขนเล็กๆผิวของเขาจะมีความแบบเป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่
อ่า ไอ้ผมเห็นแล้ว ถ้ามองข้างๆอาจจะเห็น
ใช่
อ่า
จะเห็นเป็นขนเล็กๆเลย
ใช่ใช่
กระดองเขาจะค่อนข้างหยาบแล้วก็แข็งส่วนด้านล่างถ้าปิดตรงนี้แล้วมองลงไปยังไงก็เหมือนกุ้งมังกร
อ่าใช่อันนี้ใช่เลยแต่พอมาดูข้างหน้านี่
อ่า นะครับ พอมาดูด้านหน้าอ่า
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
<laughs>
นะสังเกตว่าถ้ากุ้งมังกรน่ะจุดแตกต่างก็คือหนวดของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มีหนวดเอาไว้ใช้สำหรับรับสัมผัสแบบนี้หนวดของกุ้งมังกรมีไว้สำหรับ
อ่า
กลุยทาง
เหมือนเป็นเรดาร์
อ่าใช้กลุยทางในการเดินใช้สำหรับตรวจสอบพยันตรายหรือเหยื่อ
อ่า
แต่ว่า ส่วนของหน้าของตัว Samiebi เนี่ย
ครับ
มันถูกวิวัฒนาการนะครับให้กลายเป็น
อ่า
แผ่นแบนๆ จริงๆแล้วอ่ะจุดมุ่งหมายของเขาคือเวลาเขาดีดตัวถอยหลัง เหมือนกับเป็นเป็นพายของเขา
อ่าเป็นพายเป็นพาย
ในการพัดตัวเองเพื่อหนีนักล่านั่นเองถ้าในทะเลเนี่ยสัตว์ที่เป็นนักล่าสัตว์กลุ่มนี้ก็จะเป็นกุ้งกิงคอง แล้วก็ปลาปักเป้าปลาวัวปลานกขุนทองพวกนี้จะเป็นสัตว์ที่ล่าพวกกั้งหรือกุ้งพวกนี้เป็นอาหาร
โอเค นี่คือเรื่องราวทั่วไปของเขา แล้วเมนูอาหารวันนี้จะเป็นอะไรครับพี่
ก็เมื่อไหร่ที่เป็นกุ้งเป็นกั้งเนี่ยเมนูญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าเบื่อแล้ว
เออ
เราก็จะไปทางจีนเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เชฟดิวก็จะ
ภัตตาคารนิวเปิดแล้วครับ
เออ ก็จะเป็นอะไรนะภาษาจีนเถาชิ่ว
อ๋อ
อ่าเถาชิ่วนิวจะทำ กุ้งมังกรสามรส
นี่
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วไปสามรสกัน ไปไม่ได้ น้ำหยด โอเค ว้าว มาแล้ว ภัตตาคาร Kensaku ครับ
เหลาเหลา
<laughs> โอ้อันนี้นี่แบบ ต้องบอกว่านานๆทีนะ เราจะเข้ามาทางเหลากันสักทีนะ นี่ มาเป็นก้อน ดูยังไงก็กุ้งมังกร เชียร์ไป อืม เนื้อดี
ไม่ได้แข็งแบบพวกกุ้งมังกรที่เรากินปกติเนื้อมันจะมีความหวานมีความเด้งหน่อยๆแล้วก็นิ่ม
ไม่กลิ่นเฉพาะตัว
มันจะมีความคล้ายกั้งกระดานแต่นิ่มกว่าเนื้อเต็มปากเต็มคำกว่า
ใช่
เนื้อมันจะแบบมีความรัดหดรัดตัวหน่อย
คือผมว่าตัวเนี้ยจุดเด่นของมันคือ texture ของเนื้อเลย คือผิวสัมผัสของเนื้อเนี่ยทุกคนแบบมันนุ่มอ่ะ ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่ยุ่ยละลายจนเกินไปฝึกผัดมาแบบเหลาเงี้ยน้ำลายแตกข้าวต้มไหมพี่
อร่อยครับอร่อย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเชฟที่เขาผัดมาหรือเปล่านะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ๊อฟครับสำหรับของหายาก
ครับ
แล้วก็เชฟนิวด้วยนี่ผู้รังสรรค์อาหารนี้อ่ะ เมนูนี้ไม่มีขาย ถ้าอยากกินต้องดูผ่านรายการ Sauce ใต้สมุทรเท่านั้นนะครับ
อยากกินหามาให้
เออ หามาได้นะ
<laughs> หามานะแล้วมาผัดให้
เออ แล้วแบ่งเจ้าของร้านกินด้วยนะ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ในครัวแล้ว เราติดตามชมใน อี พี หน้าพร้อมๆกันเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ